โอเคครับสินสมุทรครับพูดถึงความพร้อมที่จะต่อยเช้าวันเสาร์นี้ครับผมนะชาย
ก็พร้อมมากครับผมก็พร้อมที่จะต่อยในวันเสาร์นี้ครับพร้อม
การเตรียมตัวในไฟต์นี้นี่มีการเตรียมตัวนานมาขนาดไหนครับผม
ก็หลังจากแพ้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็มาซ้อมอยู่ตลอดเลยครับก็รอรายการมาตลอด
อืมแต่ว่าในการประกบในครั้งนี้นี่พอรู้ว่าต้องมาเจอนักชกที่ต้องมาโอ้เขาไร้พ่ายมาค่อนข้างนานแบบนี้นี่ มันรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าแบบมีความท้าทายยังไงบ้างครับน้องชาย
ก็รู้สึกตื่นเต้นตลอดนะครับที่ได้มาชกในวันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายดีต่อยกับคนที่เก่งไม่เคยแพ้ใครมานานอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นเนี่ย
อืม พอจะได้ศึกษาฟอร์มการชกของผู้ชกมาบ้างไหมครับ
ก็เขาก็เป็นมวยเยอะเลยก็เป็นมวยที่สูงยาวเหมือนนาบิล ก็ศึกษามาก็เรียนซ้อมกับนาบิลตลอดกับมวยสูงสูง
คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาพอเจอนักชก
ไม่น่าจะมีปัญหา
แบบนี้ ครับย้อนกลับไปจากไฟท์ที่แล้วเนาะในส่วนตัว ข้อผิดพลาดข้อบกพร่องที่หลายๆคนอาจจะมองว่าพอสินสมุทรเนี่ย หลังๆพอจะโดนในจุดที่มันเป็นเป้าใหญ่ท้องเนี่ยไม่ได้เรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็แก้ไขตลอดก็พยายามตีท้องไปเรียนคาราเต้ไปเรียนคาราเต้ไปเรียนโดนอย่างเดียวเลยไปเรียนโดนโดนคือไปไปโดนของอัดอ่ะก็ <laughs> ซ้อมแบบนั้นนะ